สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ก็ห่างหายไปนานครับ ก็วันนี้จะมารีวิวแกะรุ่นเลข วัตถุมงคล รุ่นเหนือดวงนะครับ ของ พระครู สุทธาภิวัฒน์หรือว่าหลวงพ่อสุนันท์ ฐานจาโรครับ วัดบางไทรนะครับ ก็ วัตถุประสงค์ก็รวมสร้างศาลาบุรพาจารย์นะครับ วิหารหลวงพ่อฟุ้ง หรือหลวง พ่อฟูนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดบางไทรนะครับ ก็ เป็นชื่อรุ่น เหนือดวงนะครับ ก็ จะมา แกะรุ่นเลขกันครับว่าจะได้เลขอะไร วันนี้ได้มา2เหรียญครับ รายการจองเหรียญหนึ่งกับรายการแจกเหรียญหนึ่ง ก็ มาดูรายการแจกก่อนครับ เป็นรุ่นเหนือดวงครับ ข้างหน้ากล่องก็จะประมาณนี้ครับ หลวงพ่อสุนันท์วัดบางไทรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรา นี่อยู่ในซีนครับ จะเหลี่ยมๆจังหน่อยครับ อันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดงลมดำครับแช่น้ำมนต์ แจกในพิธี แถมยกลังแล้วก็แจกในกลุ่มครับ จำนวนการสร้าง444เหรียญครับ444ครับ นี่ก็ได้เลข47มาครับ47พี่แกแบ่งให้มา รุ่นหนึ่งครับ นี่จะต่อกับพิเศษนะครับ อันนี้จะต่อโค้ด คำว่าซอเสือนะครับ ย่อมาจากสุนันท์นะครับ ดูครับหน้าหลวงพ่อครับคมมาครับนะ ก็จะออกแบบเค็มๆครั้งเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าแช่น้ำมนต์มาครับก็จะเป็น ออกดำๆด่างๆครับ แช่น้ำมนต์แล้วก็แพ็กซีนะครับเนี่ย ก็สวยงามครับ ก็มาดูครับรายการนี้ครับรายการจะออก รายการที่5เป็นรายการที่5นะครับเนื้อนวะ หน้ากากทองคำนะครับรายการจอง สร้างทั้งหมด25เหรียญนะครับ25เหรียญนะ ก็นี่ครับอยู่ในซีนเดิมๆนะครับ ซีนเดิมครับ25เหรียญครับมา ชมกันครับ อันนี้จะเป็นรุ่น2นะครับ รุ่นแรกก็จะเป็น เหรียญกลมรูปไข่นะครับหน้าตรง เป็นรุ่นแรกครับ อันนี้จะเป็นรุ่น2ครับ รุ่น2ก็จะประมาณนี้ครับกล่อง กระดาษนะครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ มาลุ้นพร้อมกันครับ มับโอ้โห ครับซีลอยู่ในซีลนะครับ อันนี้แตกเองหรือว่า ยังไงไม่ทราบเหมือนกันครับเนี่ย สองข้างหลังดู ข้างหลัง ประมาณนี้ครับ ไหนๆก็ แตกแล้วครับ เอาออกมาชมซะเลย นวะ แต่เขากันหน้าให้มาอย่างดีนะครับ นวะ หน้ากากทองคำนะครับ ได้เลข22ครับ โอ้โห สวยๆเลยครับ เลข22ครับ22สุดๆครับ สวยงามครับ หน้ากากทองคำ ลองส่องดูไหม อ้าวกล่องเป็นอะไรเอ่ย อ้าว ต้องซูมแล้วอ้าว ซูมเอาดีกว่านะ คมชัดลึกครับ สวยๆกันเลยทีเดียวครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพามาดูเท่านี้แหละครับ เดี๋ยว จะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ฮกมารีวิวให้ชมครับ เป็นเหรียญกฐินนะครับ เหรียญกฐิน เหรียญกฐินของปี67นี่แหละครับ เหรียญกฐิน ก็ จะ มารีวิวให้ชม เร็วๆนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ใครสนใจหรืออยากสอบถามอะไรก็ ทักนะครับบ้านเขียวนะครับกดลิงก์มาได้นะครับ สอบถามมาได้ครับ ก็บางครั้งก็ใครอยากดู เหรียญอะไรหรือว่าคลิปเก่าๆที่แบบยังอยากได้อะไรก็ลองทักมาดูครับ ถ้าบางท่านเห็นทักมาหลายคนบางท่าน ก็ พอต่อไปก็ไม่อ่าน แบบนี้ผมก็บล็อกเลยนะครับ บางครั้งที่ถามมาแล้วผม ต่อไปอะไรไปก็เปิดบางคนเปิดอ่านก็ไม่ว่ายังไง บางคนก็ไม่อ่านเลยก็มีครับ ทักมาแต่ว่าไม่อ่านเลยก็มีบางทีผมปล่อยไว้ตั้ง2 อาทิตย์3 อาทิตย์เขาไม่เปิดอ่านเลยไม่รู้จะถามไปเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ